จุดระเบิดเข้าที่กำบังจุดระเบิดเข้าที่กำบัง จุดระเบิดเข้าที่กำบัง
หนึ่งในภารกิจของหมวดถอดทำลายอมภัณฑ์กองร้อยส่งกำลังและบริการกรมสนับสนุนกองพลนาวิกโยธิน คือภารกิจอะไร ตามไปดูด้วยหน้าที่หลักของเจ้าหน้าที่ถอดทำลายอมภัณฑ์ร้อยสอรอคือการสนับสนุนการฝึกต่างๆ ของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ที่มีการฝึกยิงอาวุธประจำหน่วย หรือที่เกี่ยวข้องกับวัตถุระเบิดทั้งสิ้น โดยส่วนใหญ่ก็จะไปปฏิบัติหน้าที่ณสนามฝึกทรหมายเลข16บ้านจันเขมที่พักในแต่ละครั้งก็จะขอรับการสนับสนุนอาคารจากชุดเฝ้าตรวจสนาม โดยกำลังพลก็จะนำของใช้ส่วนตัวไปอย่างที่เห็นเลยล่ะครับ ซึ่งภารกิจในครั้งนี้คือ ภารกิจล้างสนาม แล้วล้างสนามคืออะไร เดี๋ยวจะบอกให้ฟังครับ เมื่อมาถึงเราก็บรีฟงานจากเจ้าหน้าที่สนาม เจ้าหน้าที่สนามก็จะทำการชี้ตำบลกระสุนตกและแนะนำพื้นที่ก่อนทำงาน เราจะต้องชักธงแดงกันก่อนนะครับ ใครบอกเป็น EOD แล้วสบาย
มั่นใจว่าเขาจะมาเล่นอยู่แถวนี้เพราะว่าบางทีเราไปอ่ะมันมีจุด
มาดูนี่ก่อนนอกจากเราจะต้องเสี่ยงกับวัตถุระเบิดแล้วงานนี้เราก็จะต้องเสี่ยงกับช้างป่าอีกด้วยครับ เราก็ทำได้แค่ส่งสัญญาณเตือนเพื่อไล่ช้างออกจากพื้นที่ เพื่อสามารถทำให้เราทำงานได้อย่างปลอดภัยครับ
ประกาศประกาศแจ้งผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง ต่อไปเจ้าหน้าที่จะทำการจุดระเบิด ขอให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกจากพื้นที่
ต้องขอแจ้งให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับระบบการจุดระเบิดที่ใช้ณปัจจุบัน เป็นการจุดระเบิดแบบชนวนเวลา โดยการใช้ time fuse ครับ
ระเบิดเข้าที่กำบัง จุดระเบิดเข้าที่กำบัง
ขั้นตอนนี้เราจะทำการจุดระเบิดเพื่อแจ้งเตือนคนและสัตว์ที่อยู่ในพื้นที่ให้ได้ทราบว่าต่อไปจะมีการจุดระเบิดครับ
ยังอยู่ยังอยู่
เมื่อมั่นใจว่าไม่มีช้างแล้ว เราก็จะออกทำงานครับ แล้วที่บอกว่าล้างสนามคืออะไร ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ คือเจ้าหน้าที่ถอดทำลายอมภัณฑ์จะทำการเดินค้นหาพิสูจน์ทราบ หาวัตถุระเบิดที่ตกค้างจากการฝึกการซ้อมรบต่างๆ ของกองทัพเรือ เพื่อเพิ่มความชำนาญของกำลังพลในการรักษาธิปไตยของชาติ หรืออมภัณฑ์ที่ถูกยิงออกมาแล้ว แล้วไม่ระเบิด หรือที่เรียกว่าอมภัณฑ์ด้านนอก โดยเจ้าหน้าที่ถอดทำลายก็จะทำการเดินตามโซนต่างๆ เช่นตำบลกระสุนตกจล1จล2เป็นต้น ซึ่งการทำงานในบางฤดู ก็จะมีหญ้าบดบังทัศนวิสัย แต่เราก็เลือกเอาที่ปลอดภัย จุดไหนที่สุ่มเสี่ยง เราก็จะไม่เข้า เอาความปลอดภัยเป็นหลักครับ ณ ปัจจุบัน ถนนที่ใช้ไปสู่จลหรือตำแหน่งติดเป้าได้ขาด รถไม่สามารถเข้าไปได้กำลังพลก็จะต้องเดินเท้าเข้าไป ถ้าทุกคนคิดภาพตาม นี่คือสนามฝึกทรหมายเลข16 มีพื้นที่กว้างแค่ไหนครับ ทีนี้ทุกคนคิดว่าเป็น EOD แล้วสบายไหมครับ หลายคนอาจสงสัยว่าเมื่อเจอระเบิดจะทำยังไง เมื่อเจอนะครับ เราก็จะทำการมาร์กจุดไว้แล้วเดินไปต่อแล้วก็กลับมาทำลาย หรือทำให้ปลอดภัย เพื่อรอทำลายพร้อมกันกองเดียว เพื่อเป็นการใช้ดินระเบิดทำลายทีเดียวครับ ถ้าทุกคนสังเกตรถยนต์ของเจ้าหน้าที่มีความสำคัญมากในการปฏิบัติงาน และบางครั้งเราก็ใช้รถส่วนตัวของเราเองในการปฏิบัติงานอีกด้วย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมการทำลาย ก็จะมีทั้งอมภัณฑ์เสื่อม และอมภัณฑ์ที่ด้านนะครับ เราก็จะทำการทำลายเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อกำลังพลครับ นี่แหละครับคือหนึ่งในภารกิจของเจ้าหน้าที่ถอดทำลายอมภัณฑ์ร้อยส่งกำลังและบริการ กรมสนับสนุนกองพลนาวิกโยธินของกองทัพเรือ กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ